เชื่อไหมว่าเมื่อเราพูดประโยคขอบคุณ สมองจะเริ่มสร้างเส้นประสาทใหม่ขึ้นทันที งานวิจัยจากมหาวิทยาลัย UCLA พบว่าการใช้คำพูดเชิงบวกเป็นประจำทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างในสมองจริง ๆ นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของระบบประสาท เมื่อเราพูดคำบวกซ้ำๆ สมองจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ขึ้น เหมือนกับเดินบนหญ้าเดิมๆ จนกลายเป็นทางเดินชัดเจน การทดลองพบว่า คนที่ฝึกพูดคำขอบคุณทุกวันเป็นเวลา 8 สัปดาห์ มีการทำงานของ prefrontal cortex ดีขึ้น 25%พื้นที่สมองส่วนนี้เป็นตัวควบคุมอารมณ์และการตัดสินใจ ที่น่าตกใจคือการเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้นภายใน 72 ชั่วโมงแรกเท่านั้น ดรริชาร์ด เดวิดสันจากฮาร์วาร์ดอธิบายว่าคำพูดเชิงบวกทำให้สมองหลั่งสารเอนดอร์ฟินและเซโรโทนิน สารเหล่านี้ไม่เพียงทำให้เรารู้สึกดี แต่ยังช่วยสร้างความทรงจำที่แข็งแกร่ง และเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ เพียงแค่เปลี่ยนจากพูดว่า ฉันต้องเจอปัญหา เป็น ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ก็สามารถปรับโครงสร้างความคิดได้แล้ว นี่คือเหตุผลที่การ positive self talk จึงมีพลังมาก กดแชร์ให้คนที่คุณรักหรือคนที่คุณนึกถึง ด้วยรักจากหัวใจ คุณครูลูกหวายค่ะ